เราอยู่บนนี้แล้วเราจะต้องห้ามหยุดนะทุกคน
พวกเธอเด็กๆก็เงี้ยแหละ
ทำไม
เดี๋ยวคนแก่โดดให้ดูเนี่ย
เพื่อจิ้มจุ่มเย็นนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกหมีวอนนาบีหมีนะคะ วันนี้อยู่กับพี่แหม่มแล้วก็ปอ โรงงานนรกอีกแล้วนะทุกคน ทุกคลิปเราจะต้องเป็นโรงงานนรก วันนี้นะคะ อย่างที่เห็นชื่อคลิปไปแล้วนะคะ เราจะกระโดดแทมโพลีนแข่งกันนะ ใครที่หยุดกระโดดคนสุดท้าย คนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยนะทุกคน ก็ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เราก็ต้องประกอบกันก่อนนะทุกคน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามเราให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมปอ
ใช่ น่าจะอ้วกอีกแล้วแหละ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีแทมโพลีนเป็นของตัวเอง คนละหนึ่ง
ก็คือเล่นเสร็จก็เอากลับบ้านได้เลยใช่ปะ
ก็ได้ ก็ได้ ไม่ติด บอกก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วอะขาหมีก็ยัง
ไม่หายดีแล้วมันก็ดื้อเล่นอีกแล้วไง
เฮ้ยก็มันสนุกไหมล่ะ ไม่ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนจะให้เพื่อนเล่นมันก็แบบเหงาๆบ้าสองคน เพื่อนน้อยอะ
ไม่ได้กินเลยอ่ะได้กินแต่ประเวศอ่ะ
เปล่าหมีไม่อาบน้ำหรือเปล่า
มันไม่สระผมด้วยพี่แหม่มเมื่อวานอ่ะ
ว่าแล้ว จริงๆไม่ใช่กลิ่นขี้หมากลิ่นหมีเอง
กลิ่นขี้หมีนี่เอง
เฮ้ยหนูแค่ไม่ได้อาบน้ำมันขี้หมาขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผักติดฟันด้วย
อุ้ย เกษตรเหรอ
เมื่อกี้นี่ ถ่ายคลิปไป
เฮ้ยจริงเหรอ
ลอง
เฮ้ยตากล้องยูไม่บอกกันเลยเหรอ มึงขำเกินไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะกติกาในการเล่นของเราคือง่ายมากๆเลยแต่ละคนจะมีแทมโพลีนส่วนตัวนะคะเราก็กระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหนื่อยแล้วใครที่เป็นคนที่หยุดกระโดดคนสุดท้ายคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
พี่ว่า3 นาทีก็จบแล้ว
เฮ้ยคลิป3
เอ้ย
นาทีเองเหรอไม่ได้ดิเราจะต้องให้เห็นว่าเรามีศักยภาพในการกระโดดมากน้อยแค่เอ้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นะคะใครจะเป็นผู้ชนะนะผู้แพ้จะต้องเลี้ยงจิ้มจุ่มผู้ชนะแล้วก็ทั้งหมดสบาย
พร้อมเลยอ่ะพร้อมกินอ่ะ
คิดเมนูเอ๊ะมั่นใจมากเลยว่าชนะแน่นอนอีกแล้วนะเรามาดูกันว่าใครจะ
ได้
กูจะขยี้มึงให้แหลกเลย
เป็นผู้ชนะนะ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ถ้าเราอยู่บนนี้แล้วเราจะต้องห้ามหยุดนะทุกคน
เอ้า ไม่ได้หรอกเพื่อชาบูเอ้ยจิ้มจุ่มวันนี้
เฮ้ยจะเอาเก็บเป็นชาบูเลยเหรอ ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงหมีก็ชนะอยู่แล้วทุกคนจะชาบูจะจิ้มจุ่มจะปิ้งย่างอะไรก็มาเหอะ แต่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 
สนุกว่ะ
อันนี้ ผ่านไป ยังไม่ถึง1 นาทีเลย
เกือบเกือบเกือบ
เอ้ยถ้าเกิดว่าตกคือแพ้เลยนะ อุ้ยจุก
อุ้ยเจ็บพวกเธอเด็กๆกันเงี้ยแหละ เดี๋ยวคนแก่โดดให้ดูเนี่ยคนแก่แข็งแรง
ทำไม เธอโถ
เดี๋ยวคนแก่โดดให้ดูเนี่ย
ทำไม เราจะกระโดดไปถึงได้กี่นาทีอ่ะเรื่องแล้วเนี่ย
อันนี้ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วใช่ปะ
2 นาทีเองพี่แมว
เหรอ ทำไมมันดูนานจังวะ
2 นาที ใครกระโดดได้สูงกว่ากันฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีแรงขาจะสปริงแล้วอ่ะ
เฮ้ย เกือบ
คนนี้เขากระโดดแล้วฉีกขาทำได้ไงวะ
หนึ่ง สอง เฮ้ย
อุ้ยมึงเอานี้ เรามาเล่นต่อเพลงกันเถอะ
ได้
ไอ้ปอเริ่ม
ได้แต่พ
เย้
ยายามจะไม่คิด
คิดอะไรที่ไม่เคยคิดเวลา
อะไร ที่ไม่ควรคิด เหนื่อยแล้ว
มึงยังไม่ถูกโทษเลย
มากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม
เอาไปเอา
มาก็ได้
มอมา
1 2 3
โอ้ยอย่าเพิ่งทำดิคิดไม่ออกอ่ะ
ผู้แพ้นะคะต้องโดนลงโทษด้วยลูกโป่งน้ำค่ะหลบได้
หลบได้ให้ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเหรออะไรกันครับเนี่ย
ไปพี่แหม่มก่อนเลย
เกือบ
มึงเรามันพับจี้เหรอ กาลเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไปฉันยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้งก็เหมือนเก่า เมื่อวันแรกที่เราเจอกัน
กอไก่ค่ะพี่แหม่ม
กอไก่อะ กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บเต้นเต้นเต้นเอากูเต้นเฉย
แต่เดนแต่เดนเต้น
จอจาน
จากวันนี้จะมีเรา
เย้
และนายจดจำไว้
กูเหนื่อย
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ไม่ ก็ไปอีกแล้วเหรอ
กอไก่
กาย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 
กอไก่
มึงก็เอาแต่เหนื่อยเหนื่อย
กอไก่
ก็ไก่เกิดกิน ก็แก่ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน แค่
ข้างเดียว
เดียว
แค่อยากจะเกี่ยวเธอ
อยู่
มาไว้ก่อน
มาไว้ก่อน
ทั้งตัวเอาจอจานไปตัวหนึ่ง
ทั้งตัวแหละ
หนึ่ง สอง
สามอุ้ยนึกไม่ออกอ่ะ
แพ้
Hello, it's me.
ลูกโป่งน้ำมาค่ะ แบ่ง
มันจะได้ ยังนี่ก็หลบเป็น AI เลย เอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจ
Sorry
ทำไมยังโดนเปลี่ยนเกมกันบ้างดีกว่า
มาถ้าใครชนะเกมนี้จะได้หยุดพักเป็นเวลา1 นาทีเกมนี้คือเดี๋ยวเราจะโยนลูกบอลนะคะไปใส่ในถังใครโยนเข้าได้พักโอเค
โอเค ได้พัก
let's go พร้อม
ไป
เรามีคนละ2 ลูกนะทุกคนใครโยนลงก่อนคนนั้นได้พัก1 นาทีนะคนแรกคนเดียวเท่านั้นที่ได้พัก
ต้องลงสองลูกปะ
ลูกเดียวก็ได้
โอเค
โอเค1 2 3 1 2 3รีบแล้วนะมึง
สบายจริงๆเลย กลับไป รู้เลยว่าเจ็บ หยุดไหมล่ะ
อะไรนะ
เลิกไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
นั่งแบบว่าเลิก
ไงนี่ก็ชนะก็ชาบูจะจิ้มจุ่มจะปิ้งย่าง ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเพื่อจิ้มจุ่มเย็นนี้ออกกำลังกาย burn ไป burn ไป burn baby burn โคตรพี่บอยอันนี้คือภรรยาพี่บอยก็คือแบบ burn เหมือนพี่บอยเลย เรามาถึงในช่วงของการถามคำถามสำหรับ2คนนี้นะทุกคนคำถามในวันนี้นะคะมันจะเป็นคำถามความรู้รอบตัวนะ2คนนี้มีความรู้รอบตัวเยอะไหมคะ
มาก
ไม่มีค่ะ
อ้าวอีกคนไม่มีอีกคนนึงมากอ้าวไม่สามัคคีกันแล้วถ้าเกิดว่าใครนะตอบคำถามถูกต้องจะได้ดื่มน้ำ
อ่ะกูพร้อมมากกูพูดเลย ไม่ไหวแล้ว
อ่ะพี่แหม่มถ้าตอบถูกนะคะคุณจะได้ดื่มน้ำโอเค
มาเลยครับหิวน้ำมาครับ
โอเค คำถามอันแรกนะคะคติชาวบ้านเชื่อว่าปลาตัวใดจะช่วยคนเมื่อเรือตก
ปลาหมอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปลากระเบน
ผิด
ปลาโลมาปลาโลมา
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ได้กินน้ำนะจ๊ะ
อ้าว
เดี๋ยวได้ปลานะ
อ้าว มันเป็นยังไงเป็นยังไงโอ๊ยโอ๊ย ว้าย ว้าย อ้าวอยู่ตาย
กูจะดีใจหรือว่าเสียใจดีเนี่ย
อยู่ได้กินน้ำแต่อยู่ตายอ่ะผู้ชนะในวันนี้นะคะก็คือปอนั่นเองก็สุดยอดมาก
สุดยอดมากจ้า
โดดต่อยังไหวอะ
คือ ถ้าเกิดว่ามีของกินมาล่อนี่คือที่หนึ่งเสมอเลยใช่ปะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะทุกคนคอมเมนต์ข้างล่างนะอยากให้เราทำคลิปแบบไหนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
เออง่ายเสมอ